ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Pmuen นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของ 17. Mai นะครับ หรือว่า 17 พฤษภาคมนะครับ เป็นวันชาติของ Norway นะฮะ ของทุกปีเลยนะ เพื่อระลึกถึงการประกาศการใช้รัฐธรรมนูญปี 1814 นะครับ ที่เมืองไอซ์โวลซึ่งเป็นก้าวสำคัญของการประกาศเป็นเอกราชนะครับ มีขบวนพาเหรดเด็กนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า Barnetog นะครับ เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ผู้คนก็จะสวมชุดเป็นประจำชาตินะครับ ผู้หญิงก็จะเป็นใส่เป็น bunad นะครับชื่อภาษา
เทศกาลวันชาติ Norway ครับ
Norway ก็จะเป็นเนี่ย ชุดแบบสวยๆ
วันชาติวันชาติ
แล้วก็เป็นวันครอบครัวนะครับ เดินสนุกสนาน ไม่ใช่แบบพิธีทหารหรืออะไรนะฮะ ก็ถือเป็นวันที่สำคัญที่สุดของ Norway วันหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีธงชาติ มียิงปืนใหญ่ มีแสดงมากมายนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์นั้นนะครับ ทุกคนก็ภูมิใจนะครับกับการที่แบบว่าได้มีเอกราชนะครับ เขาจะใส่ชุดสวยๆกันมา